สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับค่ำคืนแห่งการอธิษฐาน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันมัคคนายกวิวันศรีทองคำและ
ผมผู้ปกครองสมเจตศรีทองคำ
จะเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกันค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากจะเป็นเดือนที่มีวันตรุษจีน ซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนแล้ว ยังเป็นเดือนที่มีวันแห่งความรักอีกด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องของความรักแล้ว มีผู้สรุปภาษารัก ที่มนุษย์ได้แสดงความรักกันนะคะ ไว้ว่ามี ห้า วิธีที่คนเราจะสามารถบอกรักกันได้นะคะ มีการบอกรักกันด้วยคำพูด บอกรักด้วยการสัมผัส บอกรักด้วยการให้ของขวัญ บอกรักด้วยการทำอะไรบางอย่างให้ และบอกรักด้วยการใช้เวลาร่วมกัน แล้วเราแต่ละคนล่ะ ถนัดจะใช้ภาษารักแบบไหน และพระคัมภีร์ได้บอกอะไรแก่เราบ้าง ขอเชิญฟังต่อไปค่ะ
การบอกรักประการแรกนะครับ เป็นการบอกรักด้วยคำพูด ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยกันมากที่สุด เป็นการแสดงออกของภาษารักที่ง่ายที่สุด โดยผ่านถ้อยคำจากคำพูดของเรา อาจจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของเราโดยตรง หรือการส่งข้อความในรูปแบบต่างๆ แบบง่ายๆ ที่สื่อถึงความรู้สึกจากหัวใจของเราไปยังผู้ที่เรา รักหรือผู้ที่เราต้องการอยากจะบอกเขาว่าเรารักเขา เพื่อให้เขาได้รับรู้และได้สัมผัสถึงความรักของเรา คำพูดที่สำแดงถึงความรักนั้น นอกจากจะเป็นคำพูดที่บอกว่ารักโดยตรงแล้ว ยังอาจจะเป็นคำพูดที่บอกถึงการขอบคุณ คำชมเชย หรือคำพูดที่เสริมสร้างและให้กำลังใจแก่บุคคลผู้ที่เรารักนั้น เรามาดูนะครับว่าในพระคัมภีร์ไบเบิลได้กล่าวถึงการบอกรักหรือการสื่อถึงความรักเป็นคำพูดได้อย่างไร ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ได้กล่าวว่าถ้อยคำที่พูดถูกกาลเทศะ เหมือนผลแอปเปิลทองคำล้อมเงิน เหมือนผลแอปเปิลทองคำล้อมเงินนะครับ คำพูดที่ไพเราะและถูกกาลเทศะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบสาม ได้กล่าวว่า ใจของคนมีปัญญาทำให้วาจาของเขาสุขุมและเพิ่มอำนาจการสั่งสอนแก่ปากของเขา เป็นคำพูดที่ออกมาจากปากที่สื่อถึงความรักที่ประกอบด้วยปัญญาและความสุขุมนะครับ และเรามาดูอีกตอนหนึ่งนะครับ ในพระธรรมนางรูธบทที่ สอง ข้อ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เป็นเรื่องราวที่นางรูธได้สำแดงออกถึงความรักที่เขามีต่อนางนาโอมีซึ่งเป็นแม่สามีของนาง นางรูธได้กล่าวว่าเธอจะไม่ทอดทิ้งนางนาโอมี นางรูธจะขอใช้ชีวิตของเธอร่วมกับนาโอมี ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมเป็น ร่วมตาย และร่วมมีพระเจ้าองค์เดียวกันกับนางนาโอมี นางรูธได้สำแดงความรักเป็นคำพูดที่กินใจและเป็นข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งต่อหนึ่ง ที่ผมประทับใจนะครับ ดังนั้นในหัวข้อนี้ผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมใจกันอธิษฐานที่เราจะเต็มด้วยหัวใจที่มีความรักเหมือนอย่างพระบิดาและพระบุตรคือพระเยซูคริสต์มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักนะครับ และมีปัญญามีความกล้าหาญที่เราจะสำแดงออกมาเป็นคำพูดที่เหมาะสม เพื่อที่จะสื่อให้คนที่เรารักนั้นได้รับรู้และได้สัมผัสว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะมอบให้กับเขา ให้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ
คริสต์ จิตทุกคนคงไม่มืดมน แม้มีพายุฝนคลื่นลมจะพัดกระหน่ำทุกคนจับมือกันสู้ทน หากรักเรามันคงดังรักพระคริสต์ หากรักเราเป็นรักนิรันดร์ คงไม่เป็นเพียงฝันแต่เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่มีวันที่จะลบเลือน คิดคิดคิดดูแล้วเราจะรู้ รัก
สำหรับการบอกรักด้วยการสัมผัส ซึ่งเป็นการบอกรักประเภทที่สองนะคะ พี่น้องคะ เมื่อมนุษย์มีการสัมผัสกัน สมองของเราเนี่ยจะหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งเรียกว่าออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ทำให้เราเกิดความรู้สึก การสัมผัสที่บอกรักนั้นเกิดขึ้นได้ตั้งแต่กับทารก ก็สามารถเข้าใจความหมายของคำว่ารักผ่านการสัมผัสของแม่ไปจนถึงผู้อาวุโสได้นะคะการบอกรักด้วยการสัมผัสนั้นยังรวมถึงการจับมือ การกอด การหอม การจูบ การโอบไหล่ และอื่นๆ การบอกรักด้วยการสัมผัสจะทำให้ผู้ที่ชอบการบอกรักในลักษณะนี้รู้สึกดี แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรานั่งนิ่งเฉยหรือเย็นชากับผู้ที่ชอบการบอกรักลักษณะนี้จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดแก่ผู้นั้นได้เช่นกันนะคะ แล้วพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไร ในปฐมกาลบทที่ สามสิบสาม ข้อสี่ ได้บอกว่า แต่เอซาววิ่งออกไปต้อนรับกอดและซบหน้าลงที่คอจูบเขา ต่างก็ร้องไห้ การบอกรักประเภทนี้เป็นการบอกรักที่พี่ใช้การกอดในการบอกรักน้อง และรวมถึงการให้อภัยการไม่จดจำความผิดที่น้องเคยก่อไปนะคะ ในกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบเจ็ด ได้บอกว่า เขาทั้งหลายจึงร้องไห้มากมายและกอดคอของเปาโลจูบท่าน นี่เป็นการแสดงออกนะคะของผู้เชื่อและพี่น้องชาวเอเฟซัสที่สำแดงความรักและห่วงใยที่มีต่ออาจารย์เปาโล เนื่องจากคาดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าท่านอีกแล้วนะคะ และในเพลงซาโลมอนบทที่ แปด ข้อที่ สาม ได้บอกว่า แล้วแขนซ้ายของเขาจะช้อนใต้ศีรษะของดิฉันไว้ และแขนขวาของเขาจะสอดกอดดิฉันไว้ นี่เป็นการบอกรักผ่านการกอดของคู่รักนะคะ และในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบ ยังได้บอกอีกว่า ฝ่ายเปาโลจึงลงไปก้มตัวกอดผู้นั้นไว้ แล้วว่าอย่าตกใจไปเลย ด้วยชีวิตยังอยู่ในตัวเขา นี่เป็นการใช้การกอดในการเยียวยารักษาคนผู้นั้นด้วยความรักของอาจารย์เปาโลนะคะ และยังมีการกอดที่เป็นการบอกรักของลูกที่มีต่อพ่อ เช่นโยเซฟได้จัดการรถไปที่เมืองโกเชนเพื่อรับอิสราเอลบิดาของตนมา พอเห็นบิดาท่านก็กอดคอบิดาไว้นะคะ และการกอดของ พ่อที่มีต่อลูก และการกอดของญาติพี่น้องก็เช่นการกอดของพ่อต่อบุตรน้อยที่หลงหาย และการที่ลาบันกอดยาโคบซึ่งเป็นหลานชายของท่านนะคะ ในพระคัมภีร์ยังได้บอกอีกว่าการกอดนั้นมีวาระแสดงว่าไม่ใช่เป็นการกระทำตลอดเวลา ปัญญาจารย์บทที่ สาม ข้อที่ ห้า ได้บอกว่ามีวาระโยนหินทิ้ง และวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอด และวาระงดเว้นการสวมกอด ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ที่จะมีสติปัญญาในการบอกรักพี่น้องด้วยการกอดอย่างเหมาะสม เพื่อที่การกอดของเราจะเป็นการกอดที่มีคุณภาพ ถูกกาลเทศะ สามารถเปลี่ยนความเจ็บปวด ความโศกเศร้า ความยากลำบาก ความโดดเดี่ยวของผู้ที่เรากอดให้กลายเป็นความงดงาม ความชื่นชมยินดี สร้างกำลังใจ เหมือนฤดูหนาวที่กำลังจะผ่านพ้นไป และฤดูใบไม้ผลิกำลังมาถึงในอีกไม่ช้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ
ฟ้าไม่มีสิ้นสุดเหมือนลมไม่มีหยุดพักเอื้อมพระหัตถ์ประคองเรามั่นคง หากรักเรามั่นคงดังรักพระคริสต์ หากรักเราเป็นรักนิรันดร์ คงไม่เป็นเพียงฝัน แต่เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่มีวันที่จะลบเลือน
สำหรับภาษารัก ประการที่สามนะครับ เป็นการบอกรักด้วยการให้ของขวัญนะครับ ของขวัญผมเชื่อว่าทุกคนชอบ เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเช่นเดียวกัน การให้ของขวัญเป็นหนึ่งในห้าของภาษารักที่พวกเราพบเห็นในชีวิตประจำวันในเทศกาลหรือในสิ่งที่เราพบปะเจอเจอในสิ่งที่เราเห็นในภาพยนตร์นะครับ ของขวัญถูกใช้เป็นตัวแทนและนำมาเป็นสิ่งที่แสดงออก ถึงความรัก ของขวัญนนั้นไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงหรูหรา แต่ของขวัญนนั้นเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยความหมายจากหัวใจของผู้ให้และสามารถสื่อไปยังผู้รับได้ไม่ยาก คุณค่าของของขวัญนั้นอยู่ที่ความประทับใจของผู้รับและความหมายที่ผู้ให้ได้สื่อออกไป ของขวัญนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราหาได้และมีความหมายเมื่อเราไปพบเจอในบางที่บางแห่ง บางสิ่งที่มีความหมายตรงกับความรู้สึกหรือความต้องการของผู้รับที่เรารู้และเราเข้าใจ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราสามารถทำหรือประดิษฐ์ได้ด้วยมือของเราเอง และด้วยหัวใจแห่งความรักที่เราใส่ลงไปในสิ่งที่เราทำหรือว่าเราประดิษฐ์ของขวัญนนั้น เรามาดูนะครับว่าในพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการให้ของขวัญอย่างไร ในพระธรรมปฐมกาลนะครับ บทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ หก อับราฮัมได้ให้ของขวัญแก่บุตรหลานของท่าน ในพระธรรมเอสเตอร์ บทที่ เก้า ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ ได้พูดถึงเทศกาลเทศกาลหนึ่งที่คนยิวได้แสดงความยินดีโดยการส่งความรักต่อกันและกัน เป็นการมอบของขวัญให้แก่กันและกัน ตลอดจนการให้ของขวัญแก่คนยากจน เราจะคุ้นเคยกับการให้ของขวัญที่สำคัญอันหนึ่งในชีวิต ที่เราพบเจอกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องรู้ไหมครับวันอะไร วันคริสต์มาสครับ เพราะจุดเริ่มต้นของการให้ของขวัญวันคริสต์มาสนั้นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เราคุ้นเคยจากพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก ซึ่งกล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์เพื่อผู้ที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ ดังนั้น เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในหัวข้อนี้ว่าเราจะสำแดงความรักของเราผ่านทางการมอบของขวัญให้แก่คนที่เรารักนั้นได้อย่างไร ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ
มั่นคง หากรักเรามั่นคงดังรักพระคริสต์ หากรักเราเป็นรักนิรันดร์ คงไม่เป็นเพียงฝันแต่เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่มีวันที่จะลบเลือน
สำหรับการบอกรักประเภทที่สี่นะคะ เป็นการบอกรักด้วยการทำอะไรบางอย่างให้ เป็นภาษารักที่ว่าด้วยการบริการหรือทำสิ่งต่างๆให้ ก็คือการแสดงออกด้วยการทำอะไรบางอย่างนั่นเอง เช่น ทำความสะอาด ทำอาหาร ขับรถไปส่ง ให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ การกระทำนั้นสำคัญกว่าความพูดเสมอ และการให้บริการหรือการบอกรักประเภทนี้ จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรทั้งเวลาความคิดและการลงมือทำ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ผู้รับได้รับความสุขและสัมผัสได้ถึงความรักความปรารถนาดีที่เรามีให้แก่เขานะคะ แต่ทั้งนี้เราก็ต้องระมัดระวังที่จะไม่ทำมากจนเกินไป จนกลายเป็นจุนจ้านวุ่นวายให้แก่ผู้รับนะคะ และพระคัมภีร์บอกอะไรแก่เราบ้างนะ ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบแปด ได้บอกว่า ยาโคบก็รักใคร่นางสาวราเชล เขาบอกลาบันว่า ฉันจะรับใช้การงานให้ท่านเจ็ดปี เพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน นี่ก็เป็นการบอกรักด้วยการยอมทำงานให้พ่อของคนรักอีกเป็นเวลาเจ็ดปีนะคะ ในลูกาบทที่ เจ็ด ข้อ สอง ได้บอกว่า มีทาสของนายร้อยคนหนึ่ง ที่นายรักมาก ป่วยเกือบจะตายแล้วนายร้อยจึงใช้ผู้ใหญ่บางคนของพวกยิวไปอ้อนวอนเชิญพระเยซูคริสต์มารักษาทาสของตน ซึ่งก็เป็นการบอกรักของนายที่มีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา โดยการพยายามให้การช่วยเหลือจนถึงที่สุดนะคะ ในสองโครินธ์บทที่ สิบสอง ข้อ สิบห้า ก็ได้บอกว่า อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านยินดีที่จะสละแรงทั้งหมดเพื่อพี่น้องชาวโครินธ์เพราะท่านรักพวกเขามากนะคะเป็นการบอกรักนะคะของพี่น้องในพระคริสต์ด้วยกัน ในหนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อห้าได้บอกว่าท่านแบ่งให้ฮันนาสองส่วน เพราะท่านรักนางมาก เป็นการแสดงความรักของเอลคานาต่อฮันนาภรรยาของท่าน ด้วยการแบ่งของถวายเครื่องบูชาให้กับนางนะคะ ขออนุญาตใช้ข้อพระคัมภีร์เดิมจาก ความรักประเภทเมื่อกี้นะคะ คือในยอห์นบทที่สามข้อสิบหกที่บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ได้สำแดงถึงความรักอย่างที่สุดของพระเจ้าที่มีต่อเราทุกคน ที่สำแดงออกเป็นการกระทำนะคะ โดยทรงยอมให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรานะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่จะมีความรักเช่นนั้น ที่จะสามารถทำทุกสิ่งเพื่อคนที่เรารักได้อย่างเหมาะสมถูกต้อง รวมถึงการสำแดงความรักที่เรามีต่อพระเจ้า ด้วยการประพฤติตามพระวจนะทุกตอน และการสำแดงความรักต่อเพื่อนบ้าน ด้วยการนำคนมาถึงทางแห่งความรอดนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ
หากรักเรามันคงดังรักพระคริสต์ หากรักเราเป็นรักนิรันดร์ คงไม่เป็นเพียงฝันแต่เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่มีวันที่จะลบเลือน คงไม่เป็นเพียงฝันแต่เป็นความ
ภาษารัก ภาษาสุดท้ายนะครับ เป็นการบอกรักด้วยการใช้เวลาร่วมกัน ทุกท่านครับ ภาษารัก ที่สำแดงออกโดยการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพนั้น กับคนที่เรารัก คนที่เราห่วงใย เป็นการสื่อถึงความรักที่เราอยากจะมอบให้กับคนนั้นด้วยการกระทำ การให้เวลานั้น อาจจะเป็นการทานข้าว การทำกิจกรรม การพูดคุย หรือการนั่งอยู่ร่วมกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่จะสร้างเสริมความสุขให้แก่กันและกัน เป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน จากการใช้เวลาร่วมกัน เราลองมาดูนะครับว่าในพระคัมภีร์ได้พูดถึงการสำแดงความรักด้วยการใช้เวลากับคนที่เรารักไว้อย่างไร จากพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบห้านะครับ พระเยซูทรงใช้เวลากับคนที่พระองค์รักที่สุดคือพระบิดา ด้วยการตื่นแต่เช้ามืดและใช้เวลาของพระองค์ในการอธิษฐานกับพระบิดา เป็นประจำ ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อที่สามสิบเก้า มารีได้ใช้เวลา กับคนที่นางรักมากที่สุดคือองค์พระเยซูคริสต์ด้วยการนั่งที่พระบาทขององค์พระเยซูคริสต์ฟังการสอนขององค์พระเยซูคริสต์มากกว่าที่นางจะเลือกทำอย่างอื่นเหมือนกับพี่สาวของเธอคือมาธาที่เลือกที่จะไปทำงานอย่างอื่น เธอได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ได้พูดได้ตรัสกับนางคือเธอได้ใช้เวลาอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์ และในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ยี่สิบสองนะครับอาจารย์เปาโลได้กล่าวชมทิโมธีนะครับว่าทิโมธีได้ใช้เวลาในการประกาศข่าวประเสริฐร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอาจารย์เปาโล เป็นการใช้เวลาที่ทิโมธีมอบให้กับอาจารย์เปาโลสื่อถึงความรักและอาจารย์เปาโลก็สัมผัสได้ ดังนั้นนะครับ ผมอยากจะขอเชิญทุกท่านนะครับที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน ที่เราจะรู้จักว่าเราจะสำแดงความรักกับคนที่เรารักโดยการใช้เวลากับเขาอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการสำแดงความรักโดยการใช้เวลากับพระเจ้าการใช้เวลากับพ่อแม่คู่ชีวิต ลูกหลานเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จัก เขาเหล่านั้นให้เรามีสติปัญญาและใช้วิธีการบอกรักในวิธีนี้จากปัญญาที่พระเจ้าประทานให้ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ
หากรักเรามันคงดังรักพระคริสต์ หากรักเราเป็นรักนิรันดร์ คงไม่เป็นเพียงฝันแต่เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่มีวันที่จะลบเลือน คงไม่เป็นเพียงฝันแต่เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่มีวันที่จะลบ เลื
พี่น้องครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของการอธิษฐานในค่ำคืนวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับภาษารักห้าประการมีอะไรบ้างประการแรกนะครับการบอกรักด้วยคำพูด ประการที่สองการบอกรักด้วยการสัมผัสประการที่สามการบอกรักด้วยการมอบของขวัญประการที่สี่การบอกรักด้วยการทำอะไรบางอย่างที่มีความหมายให้กับคนที่เรารักและประการที่ห้าประการสุดท้ายคือการบอกรักด้วยการที่เราใช้เวลากับคนที่เรารัก ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สรรเสริญและสาธุการข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์โมทนาขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์สอนให้พวกข้าพระองค์ได้รู้จักความรักเพราะพระองค์เป็นความรัก และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่พวกข้าพระองค์นั้นจะมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและมีหัวใจที่เหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์ที่รักผู้คนมากมายโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอให้ชีวิตของพวกข้าพระองค์นั้นจะมีการสำแดงความรักอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูดหรือการกระทำที่สำแดงออกล้วนแล้วแต่มีความหมายและมีความสำคัญขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมพวกข้าพระองค์ด้วยความรักของพระองค์สร้างพวกข้าพระองค์ด้วยความรักของพระองค์เติมและแต่งพวกข้าพระองค์ให้งดงามด้วยความรักของพระองค์เช่นเดียวกันโอ้พระบิดาเจ้าข้าในค่ำคืนวันนี้อย่าให้มีสักคนหนึ่งคนใดที่ไม่มีความรักแต่ขอให้ทุกๆคนที่ได้ร่วมกันอธิษฐานในค่ำคืนวันนี้จะมีความรักมากยิ่งขึ้นและมีความรักที่พระเจ้าจะทรงสอนและสำแดงว่าความรักที่แท้จริงนั้นคืออะไรโอ้พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ขอฝากพี่น้องทุกๆคนไว้กับพระองค์ในค่ำคืนวันนี้แต่ชีวิตของพวกข้าพระองค์นั้นจะเติบโตขึ้นด้วยความรักของพระองค์ ข้าพระองค์จึงร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมนในค่ำคืนนี้เราทั้งสองคนขอลาทุกคนนะครับด้วยคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
จะลบเลือน